กูไม่ได้ใช้เลยว่ะ เออ ต้องหยิบมาใช้บ้างแหละ
Thirty seconds left.
นี่
Enemy remaining.
ปืนคมคม
Spike down A.
อ้าว
Last player standing.
อ้าว เนี่ยพี่จีนเขาชอบเห็นไหม บุ๋งบุ๋ง
จู
อ้าว เป็นลิงมาแล้ว โอ้โหสรรพสัตว์
Spike planted.
ไปหลังมาเอ้าอ่ะ
อ้าว อ้าว
ปืนพกเบี้ย <laughs> ปืนพก
เออ
โอ้ย พอแล้ว แตก ไปแน่
Spike down A.
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ย กูแฟดแม่งเลยสัตว์
ชื่อ
อืม มันมันคือเฮียอะไรวะ
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
<laughs>
ชื่อ
เฮ้ย
กูชอบอยู่ใครกับไปคลิปหาเบอร์เหรอแม่งหล่อจัด
Sorry. I'm kidding. Uh, where are you from, bro?
นี่เขาคุยกันละ
Hey.
เฮ้ยทำไมมันต้องทำเสียงเงี้ยวะ
Where are you from?
มันผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
ใช่
ที่ทำเสียงแหลมๆงั้นทำไมวะ
Sure.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Oh. Oh, meat. Be careful.
โอ้อาพาเลยทีนี้ มาวะ โอ้โห ได้ตัวเดียว
You will not kill my ally.
Shoot.
เฮ้ย นี่มันทำอะไรอยู่วะเนี่ย
Last player standing.
อื้อหือ
Shoot.
อือหือ เออลองพูดบ้างแล้ววะกูอะ
อืม
มันมันมันคือภาษาเหี้ยชู วะ
Yeah, you can, bro.
หรือเปล่าวะ
ฮะ
เออ
Why?
ใครมา
เออ
ฮะทำไม
Bomb.
โอ้ย เฮ้ยมีคน
Oh my god.
มึงส่งเหรอ
หยิบมาแล้ว มีคนเปิดมาแล้วเว้ย ชูวะ
Nice try.
This place.
<sighs>
อ้าวยังเหนื่อยใจเลย แม่มึง กูยังไม่อยากตีวะ กูไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ
Spike planted.
ป่าแม่งเลย
One enemy remaining.
เออ
Here.
เข้าตามซะ
อยู่เออข้างนอกไหมเหรอ
เมื่อกี้มันเข้า
Last player standing.
Oh no, my
เว้ย
Clutch.
เอ้ยมันเอ้ามันเข้าข้างนอก มันไปข้างนอกเหรอ กูเห็นล่าสุดมันเดิน
Shoot.
มันคือเหี้ยชูจูวะ จูวะเหรอวะ เอ๊ะจูวะหรือจวบวะหรือจุ๊บวะอะไรอย่างนั้นเหรอ ที่กูไม่เข้าใจภาษาแม่งวะ
ก็ไม่รู้ กูไปใช้มึงก็ได้
อืมหลับแล้ว อ๋อหรือว่าที่มันทำเสียงแหลมมันทำ <laughs> มันทำเสียงแหลมมันอาจจะเลียนแบบมิกกี้แหละ
I'll meet. Bigger.
แตกไอ้โง่ กูกด ตีไม่ได้แล้วกูกะจะกดแม่งเลือดเหลือแค่นี้
Spike down A.
มีคนเข้าไปข้างในนะ
มามาเดี๋ยว
Yes.
สวย
ไปดอก
เฮ้ย
Spike down A.
เข้าไปข้างหลังเลยไอ้โง่ เฮ้ย
สามสองหนึ่ง
ไอ้ไอ้โง่
มีมีพลิกพลิก
โอ้ยโอ้โหเฮียกูไม่อยู่ใน site วะถ้ากูอยู่ใน site เปล่งพลังแล้ว
Spike planted.
เฮ้ยใครวิ่งวะโอเคกูรู้แล้ว you can you can เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าว
วิว
ว้าวเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เกี่ยว
เหี้ยตีหลุดหลุดอ้าวข้างหลัง
อ้าว
อ้าววิ่งไปไหนอะอ้าวเฮ้ยอ้าว
Oh, behind.
เอ้า
เฮ้ยเร็วไปกู้เร็ว อุ้ย
Last player standing.
ไอเอโร
Yes, very low.
เฮ้ยเย็นเคอ้าวโอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ปล่อยนี่กูว่าได้แล้วน่ะ
No. Why?
<laughs> Nice try nice try
Cuek. <laughs> Okay, happen, bro, happen. It's okay.
เอ๊ะอยู่คนเดียวมันก็ดีดีกว่าอยู่ฮาร์เบอร์เหรอ
เฮ้ยมูมูไอ้เหี้ยผู้หญิงแน่นอนเพราะผู้ชายเล่น Viper น้อยกูมานานสี่สี่ล้านเลยเว้ยว่า Viper ฝั่งข้ามเป็นผู้หญิง
ไอ้เหี้ยสกรีนกำแพงไง
<laughs> เฮ้ย skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอวะ
เหี้ยอะไร
เฮ้ย skin เนี้ยมันคือ skin เหี้ยมังกรเหรอ
<laughs> I understand.
เฮ้ยไม่ใช่อ๋อมัน
No what it mean
มันมัน skin หงอคงนี่หว่าเฮ้ยยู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 
Sorry. I
บอก no one here เอาสโมกมาทำไมวะเอ้ยต้องปล่อยกระแพงฮาร์เบอร์ไปไหนวะ
เฮ้ยย่า โอ้ย skill กูหมดแล้ววะโอ้โหเฮียตกใจเลยโอเค
Flawless.
Kimochi senpai.
อะไรวะ
Last round in the half.
เอา ไปเรื่อยเลย
I need you. Oh no, sorry.
เฮ้ยปืนหงอคงก็ยิงคมนี่หว่าแต่กูไม่เอากูไม่ชอบความ
ไปเรื่อยเสียงเสียงเสียงมันไม่ค่อยเปลี่ยนวะรู้สึก
เฮ้ยมันไม่ใช่กูไม่ชอบความแฟนตาซีไอ้เหี้ยแต่สีมันสวยเว้ยสีฟ้าเนี่ยโอ้โหเฮียไม่อายเลยกูมันอยู่เนี้ยเสกโอ้ย
เอาไอ้ตัวคลาสสิกคาละ
ไอ้เฮียเรื่องกูเหลือนิดเดียวไม่เอา
ไม่รู้เห็นไหมเฮ้ย
เออหืออันติพังวออุ้ย
เฮ้ยยูมึงเก่งขนาดนั้นเหรอ
โอ้
One enemy remaining.
โอ้สวยเสียงมันอยู่ทางซ้ายนะ มาแล้ว ว้า
Ten seconds.
ว้า
What?
Clutch.
Mickey? Why?
เฮ้ยขี่มา เยอะ
ไอ้เหี้ยเขาขอโทษเลย
ขี่ไม่ได้
Chuck.
ชอบ
Good. How to say? Chuck.
ขำขำ
Super, where are you from?
อ่า อ่า
อ่ะ
What?
England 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 อเมริกา
No. Why you serve? You play server Asia? No, I don't believe.
พีคไง
Cover me, cover me. Cover me, go, go. Stay, stay, stay. Nice, good.
มันเป็นแผนไอ้โง่
เหี้ยวะ
Okay.
ก็ จุกกู
ไอ้ ไอ้แค่อยู่ข้างๆเลย อ้าว
ว้า
อ้าวไอ้ตายห่า
Spike down.
เฮ้ยแฟนหาเมมึงโง่ กูติดอะไร เฮ้ยโอ้โหร้อยสามสิบพิมพ์อะไรวะ
เอ้ยพิมพ์ใหญ่อะเอาขึ้นเสียง
อ๋อเขาไม่ปวดไม้ละ มาไหวละไอ้เฮียแบก เฮ้ยอีกสองอีกสี่ตัวกูเท่ามึงแล้วไอ้สัส
ละรัสรัสเอไป ไปบี
อ้าวอ้าวก็ อ้าวอ้าวแตกอะตอมแล้วทีนี้
ไอ้เหี้ย
สามัคคีคือพังจริงๆเดี๋ยวกูไปเองก็ได้เฮีย
ใช้นี้ด้วยฟัง
ไวเปอร์อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า อะไรเนี่ย
Standing.
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนได้ไงเมื่อกี้กูงงใจว่ะเดินคนไทย
อือหื อ เออแต่เมื่อกี้กูเช็คไอ้นี่แล้วไม่ใช่เหรอวะ เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
ไปหลังมา
มันเบียดไอ้สัตว์ โอ้โหกูโดนของโยรุไอ้เหี้ย
Standing.
โลโลโลโยรุโลไอ้เหี้ยกูโดน skill ฮาร์เบอร์ไอ้สัตว์อ่าไปเลย
เอาป้าไปเลย
เครียดละพอแล้วกูปา โอ้โหติดอีกไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย เหมือนมองการไกลกูบอกเลย โอเคการไกล
Enemy remaining.
ก็ยังมีมีอยู่มีอยู่มามาที่มันซื้อให้มันอาจจะแบบไอ้เหี้ยยังไงก็เพมาได้ไป
ตังไทยแล้วเปล่า อืมแพ้ก็แพ้
เหี้ยแรงกูตกอีกอะสัตว์เอ้ยสีม่วงมาเอาจริง เอาจริงไง เอาจริงไง อยู่หลังซ้ายหมดเลยอะเอ้ยหลังมา
เฮ้ย
เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ ช่วยกูด้วย
เปิดตรงนั้นได้ แค่นั้นแหละ
ตรงกูเต็มเลย กูพีคไม่ได้กูพีคไปกูตานแน่ นั่นไงมันเห็นกูอีกสัตว์ปืนกูยื่น ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เออ มาอีกสักตามเฮีย
แค่ตัวปัญญาอ่อน
ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่ลำดาบสองมือเนี่ย สามสิบตัว
Defenders win.
ไอทีมโอดิน